2,400,000ครับน้องๆ
2 ล้าน 4
2,400,000ครับน้องๆ ดูเลย
คือคอนโซลหน้าของคนขับน่าจะควบคุมได้เกือบทั้งคันแล้วมั้งตัวนั้น
ใช่
ไม่ได้ซื้อต่างหาก
ไฟฟ้าครับ
แล้วมันมีแบบ ที่เขาทำเป็นเบาะปรับไฟฟ้าไหม
จะมีซันรูฟอยู่ด้านบนหลังคาฮะถ้าตัวท็อปจะมีซันรูฟ
ไม่แล้วเอาไปทำได้ไหม วิศวกรรับทำไหม
เปิดไม่เป็นครับน้องๆ พี่ครับ พี่ครับซันรูฟเปิดยังไงครับ
เปิดข้างบน
ซันรูฟเปิดตรงไหนพี่
มันต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ
อ๋อ
จะได้
มีทำรูปปรับได้
คุ้มกว่าตัวนั้นเยอะพี่ คุ้มกว่าตัวนั้นเยอะมาก
พี่ก็เล็งตัวนี้กับไอ้ อะไรวะเวลแฟร์ตัวไหนมันต่างกันยังไงวะ
ไฟเหรอครับ ไฟก็จะเป็น
คือแบบ full option มาก
ถ้าเราตรงเรามันจะเป็นรถมินิแวน
โคตรดี
ใช่ดี
ครับผม
อืม
ขี่โรลส์รอยเลยนะเว้ยมันดูหน้าจอ
อืม
แบบ คือ อารมณ์แบบกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกอ่ะ
เนี่ยแล้วดูแบบประตู option โคตรเยอะ นะ
อันนี้ที่ปิดมี
อ่า
ตรงฝาประตูมัน
คือมันเป็น feel เหมือนขับ แล้วดูจอให้มาใหญ่มาก
เวลแฟร์มันอารมณ์รถตู้เนาะ
มันเป็นแนวแบบ มันไม่ใช่ว่ารถตู้อ่ะเออมันเป็นตู้แบบพรีเมียมอ่ะ
ใช่ ใช่
เงียบ ไฟเหลี่ยมโปรเจคเตอร์ กล้องหน้า ครบ นี่เซ็นเซอร์กี่จุดเนี่ย เซ็นเซอร์หน้า4จุด
เส้นหน้าสี่ตัว
ไฟ daylight นี่โค้งมาอย่างนี้เลย
อะไร ราคานะ
ให้ดูตารางผ่อน ตัวนี้นะที่ดูอยู่ตัวนี้
ลอง
ไปเขาดู